ขอ แต่ว่า
โอ้ย
ขอบคุณ พี่ออฟขอบคุณพี่เซอร์ในวันนั้นที่ให้อูได้เข้ามาในดูมันดิครับ และเปิดโอกาสให้อูแบบได้เล่นซีรีส์เรื่องกี่หมื่นฟ้า ทั้งที่อูแบบ ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าแบบวัน fitting วันไหนอะไรเงี้ยมารู้อีกทีตอน 5 ทุ่มแล้วอะไรเงี้ย ผมแบบ ดีใจมาก อยากขอบคุณ
โอ้ย มัน
พี่ออฟจริงๆครับ ที่ให้โอกาสอันนี้กับอูมันสำคัญมากๆขอบคุณ พี่ก้า ที่คอย สอนอูเรื่องการแสดงเรื่องการใช้ชีวิต ต่างๆสอนให้อูเป็นคนที่ ดีขึ้น ไม่ติดเล่นจนเกินไป
โอ้ เบะเบะโอ้ยลูก
เพราะว่าเวลาแสดง มันชอบขำออกมา
อย่าขำได้ไหม
ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณพี่ต้นน้ำด้วยครับที่คอยสอนอูตั้งแต่คลาสแรกๆเลย แล้วก็ขอขอบคุณ ทีมเบื้องหลังทุกคนด้วยครับไม่ว่าจะเป็น พี่ๆช่างหน้าช่างผมครับพี่บีเอ็มพี่กิ๊ก พี่โจพี่นกันนะครับแล้วก็ พี่ๆทีมสวัสดิ์ที่คอยดูแลเรื่องอาหารการกินของอูตลอดเลยตอนอูอยู่ในกองด้วยครับ
โอ้
อร่อย อร่อย แต่ว่า
โอ้ตลกอ่ะ
ก็ขอขอบคุณ พี่ๆเพื่อนๆนักแสดงทุกๆคนด้วยครับที่แบบ คอยอยู่กับอูมาตลอดแล้วก็คอยสอนอูด้วยแบบ เข้าฉากด้วยกันอะไรอย่างงี้ก็มานั่งแบบต่อบททำสมาธิด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงอู
อูรู้สึกว่าตรงนั้นก็ทำให้อูแบบโตขึ้นนะฮะ
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงอูได้
แล้วก็ ขอ
เลี้ยงหนัง
ขอบคุณจริงๆนะครับพี่ๆแฟนคลับทุกคนนะครับที่ติดตามซีรีส์กี่หมื่นฟ้ามาตั้งแต่ไพลอตหรือว่าจะติดตามทุกๆคนมาก่อนที่จะมีซีรีส์เรื่องอะไรก็ตามครับซีรีส์เรื่องแบบกี่หมื่นฟ้าครับ ก็อูขอบคุณมากจริงๆครับที่รักอูอูครับ แล้วก็รักเพื่อนๆพี่ๆกี่หมื่นฟ้าครับ แล้วก็ ขอขอบคุณน้องเซฟ
โอ้
ครับ ก็ขอขอบคุณน้องเซฟครับที่แบบยังอยู่กับพี่อยู่ถึงตอนเรียลิตี้จะมีพี่จะอาการอะไรก็ไม่รู้ออกมา มันอาจจะทำให้แบบรู้สึกแย่ไปเลยก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าน้องก็ยังอยู่กับอูอะไรเงี้ยซึ่งอูขอบคุณเซฟมากครับ
เอ้ย
แล้วก็ป๊าป๊ามาม่าอยู่ไหนอะ
ตรงนั้นแหละมั้ง
นู่นนู่นนู่นป๊าป๊ามามาค่ะ
ใช่จริง
อยู่ไหน
ขอเสียงปรบมือให้กับป๊าป๊ามามาด้วยค่ะ
ไม่ใช่นู่นเหรอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็ขอบคุณนะครับที่คอยปลุกอูขึ้นมาตอนเช้า
ๆโอ้
คอยมาเปิดประตูให้ตอนอยากครับขอบคุณที่คอย support มาตลอดนะครับอูรักป๊าป๊ากับมาม่านะครับ
อืม
ครับ สุดท้ายแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆอย่างนะครับ ที่ทำให้อูได้มาเจอกับพี่ๆ เจอดูมันดิเจอทุกสิ่งในตอนนี้ขอบคุณจริงๆครับ
นี่ขอบคุณทุกคนจริงๆ ที่มางานจบการศึกษา